I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับสำหรับคันที่พามารับชมคันนี้นะครับ คือ Cab โฟร์ HI-LANDER สองจุดสอง เกรด Z นะครับ เกียร์ออโต้ ตัวนี้มี แปด สปีดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะครับ ว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมพิเศษบ้างแล้วเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ มีสเปคเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นลูกค้าออนไลน์ของผมอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ทำการโอนจองออนไลน์เข้ามานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ คันนี้นะครับคือ Cab โฟร์ HI-LANDER สองจุดสอง เกรด Z นะครับ เกียร์ออโต้หรือ สองจุดสอง Max Force นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยสำหรับสีขาวคันนี้นะครับสีขาวมุกนะครับ คันนี้ราคาขายที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รุ่นนี้มีทั้งหมด สี่ สีนะครับ สี่ สีก็คือจะมีสีขาวมุกแบบนี้ สีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินก็คือคันนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นสีเทาใหม่นะครับ หรือว่าเป็นเทาเอลบูสนี่นะครับ นี่คือเทาเอลบูสนะครับ แล้วก็มีสีดำนะครับ มีทั้งหมดสี่สี สามสีนี้ก็ราคาก็จะแตกต่างกัน เจ็ดพัน บาทสำหรับ สองจุดสอง Max Force คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเครื่องยนต์ให้ฟังอีกทีนึงนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนละกันว่าสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ กับ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยตัวรถนะครับเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ แตกต่างกันที่เครื่องยนต์เท่านั้นครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า สามพัน หรือว่าเป็นเครื่อง สองจุดสอง ครับสำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยจะไม่มี หนึ่งจุดเก้า แล้วนะครับ โอเค คันนี้ก็คือเกรด Z นะครับ เกรด Z ดูง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี นะครับแบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์จะมีมาให้ทุกทุกรุ่นนะครับสำหรับเกรด L ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับคันนี้นะครับเกรด Z ทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าต้องการกระจังหน้าสีดำนี่นะครับ ปกติชุด S Sporty เนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดแดงนะครับ อันนี้เป็นสีดำล้วนเลย แบบนี้นะครับพร้อมชุดสเกิร์ตด้านล่าง นี่ครับ ก็จะมีสีแดงติดตั้งมา ให้ตัดกันนะครับ สีดำแดงแบบนี้แต่ Sporty นะครับ นี่ครับด้านหน้า ในส่วนของด้านข้างกันนะครับก็มีซุ้มล้อนะครับ เป็นสีดำด้าน นี่นะครับ ติดตั้งมาให้ทั้งสี่ล้อตอนนี้เลือกได้นะครับ จะเป็นดำด้านดำเงา จัดให้ได้หมดนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับผมนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมี ติดตั้งนี่ครับสติ๊กเกอร์พร้อมครอบกระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี นี่ครับ จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นี่เป็นครอบกระจกมองข้างสีดำตัดแดงแบบนี้ พร้อมครอบเสาอากาศด้านบนนะครับ ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สามบานหน้าเนี่ยจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิก ไฮคูลนะครับ ส่วนสามบานหลังก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ มีชุดคิ้วด้านล่างนะครับ ส่วนของล้อแม็กก็จะเป็นขอบสิบแปดพร้อมยางดีสตินะครับ เป็นยาง เอ ที นะครับ นี่ครับ ขนาด สองหกห้า หกสิบ ขอบสิบแปด ทั้งสี่ล้อ แบบนี้เลย นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันอีกทีนะครับ สำหรับ สองจุดสอง กันดูง่ายๆเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของเพจด้านหลัง นี่ครับ สองจุดสอง แบบนี้ Max Force นะครับ เครื่องยนต์ใหม่ นี่ครับ ภายนอกจะเหมือนกับเกรด Z ปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ เหมือนกันหมดครับ เกรด Z เนี่ยก็จะแผงประตูจะเป็นหนังนะครับ พร้อมบุนุ่มมาให้นะครับ ทั้งเท้าแขนและด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเดินมาไปให้เป็นสีเงิน เกรด Z ก็จะมีออโต้มาให้หนึ่งบานนะครับ มีล็อกปลดล็อกรถนะครับ ล็อกกระจกมองข้าง ปรับและพับไฟฟ้านะครับ อันนี้ปรับกระจกนะครับ อันนี้พับกระจกมองข้างนะครับ สามารถปรับและพับไฟฟ้าได้นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ได้เป็นเบาะหนังคูลแม็กนะครับ กระจายความร้อนได้ดีแม้จอดในที่ร้อนนะครับ นี่ครับ แต่ว่ายังเป็นปรับมืออยู่นี่ครับสำหรับเกรด Z คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็มีติดตั้งล็อกเทคให้เรียบร้อยครับอยู่ด้านล่าง กันขโมยครับ เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝาโปร่งหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นปรับระดับไฟหน้าป้องกันเสียการทรงตัว อันนี้เป็นปุ่ม regen นะครับ regen กรณีที่มีการแจ้งเตือนที่หน้าจอเนี่ยให้กดก็สามารถกดได้นะครับ กดเองได้แต่ ตัวรุ่นใหม่เนี่ยทำงานอัตโนมัตินะครับ แต่เราสามารถกดเองก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการนะครับ อันนี้คือเมื่อหยุดรถเนี่ยรถเครื่องยนต์จะดับไปนะครับ เมื่อทำการเหยียบคันเร่งเนี่ยก็จะติดขึ้นมาใหม่ครับ สำหรับพวงมาลัยนะครับ เกรด Z ก็ นี่ครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดินตะเข็บมาให้สีขาว พร้อม multifunction ครับ ควบคุมหน้าจอนะครับ ขนาด แปด นิ้วตรงนี้นะครับ พร้อม cruise control นะครับ cruise control ในส่วนด้านบนด้านล่างจะเป็นสามปุ่มจะเป็นปุ่มปุ่มในการปรับหน้าจอนะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้รับชมนะครับ นี่ครับ แล้วเกรด Z จะได้หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบนี้นะครับ มีจอรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ แบบไร้สายด้วยตรงนี้ เป็นแอร์ปรับมือนะครับ เกียร์อัตโนมัติตัวนี้จะเป็นสอนสอนเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องเครื่องยนต์ให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ จะแนะนำภายในรถก่อนนะครับ แดชบอร์ดด้านบนนะครับ จะเป็นบุนุ่มมาให้นะครับ เดินตะเข็บให้สีขาวนะครับ กระจก มองหลังก็จะสามารถกดตรงนี้ให้ตัดแสงได้นะครับ ยังไม่ใช่เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เน้นโทนสีดำทั้งหมดครับสำหรับด้านบน ก็จะมีลำโพงมาให้นะครับแปดจุดนะครับสำหรับเกรด Z ขึ้นไป มีไฟนะครับหน่วงเวลา ไฟตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็อาตรงในส่วนของตรงนี้ก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้สองจุดนะครับ แล้วก็มี ที่พักแขนนะครับ ในส่วนด้านหลังเนี่ยก็ จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยพร้อมช่องชาร์จนะครับ เป็น Type C แล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ครับเบาะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ มีที่จับตรงนี้นะครับสำหรับ ผู้สูงอายุหรือว่ามีเด็กมีอะไรก็ตามครับเหยียบบันไดแล้วก็จับตรงนี้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับสำหรับ ตัวยกสูงของ อีซูซุทุกรุ่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปรับชมเครื่องยนต์กันนะครับ และนี่นะครับคือเครื่องยนต์ใหม่นะครับ สองจุดสอง Max Force นะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เทอร์โบเดี่ยวนะครับ มีการอัปเกรดนะครับกล่อง อี ซี เอ็ม นะครับ Electric Control Module นะครับให้มีเรื่องของการประมวลผลได้ไวขึ้นนะครับ และตอบสนองกับการเหยียบคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับสำหรับเครื่อง สองจุดสอง ใหม่นี้นะครับ มีพื้นฐานมาจากเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แต่มีการพัฒนาขึ้นใหม่ โดยการเปลี่ยนฝาสูบนะครับ ลูกสูบก้านสูบและ กระบอกสูบนะครับ ทำให้มีปริมาตรนะครับ สำหรับ ซี ซี เนี่ยสูงขึ้นเป็น สองพัน นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซี ซี สำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ทำให้ อัตราเร่งอะไรต่างๆนะครับ อีซูซุเคลมว่าดีขึ้นทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งในช่วงต้นเนี่ยปกติเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ก็ออกตัวจะมีความอืดนิดนึงนะครับสำหรับ สองจุดสอง คันใหม่รุ่นใหม่คันนี้นะครับเคลมไว้เลยนะครับว่าออกตัวแรงขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าที่ผมลองขับมาเนี่ยออกตัวดีขึ้นเหมือนเครื่อง สามพัน เลยนะครับงั้นลูกค้าที่ยังลังเลอยู่ก็สามารถเข้ามาทดลองขับกันก่อนได้นะครับ แล้วก็สำหรับนะครับกำลังแรงม้านะครับ เครื่อง สองจุดสอง อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับสำหรับแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับสำหรับแรงบิดนี้ถือว่ามาไวมากนะครับ พร้อมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะครับ แปด สปีดสำหรับเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับมีเกียร์ แปด สปีดแต่ถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็น หก สปีดเช่นเดิมนะครับเครื่องยนต์ Max Force ใหม่นะครับ สองจุดสอง Max Force นะครับมีให้เลือกทั้งตัวเตี้ยหรือว่าเป็นตัวยกสูง Highlander นะครับสำหรับรุ่นที่ไม่มีนะครับก็จะเป็นในส่วนของรุ่น V-Cross เครื่อง สามพัน จะไม่มีเป็น สองจุดสอง Max Force นะครับจะเป็น สามจุดศูนย์ Max Force นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามารับชมก่อนหรือว่าทดลองขับก่อนได้ครับสำหรับโชว์รูมผมก็จะมีในส่วนของรุ่น R M U X R S สองจุดสอง ครับสีขาวมุกแล้วก็จะเป็นในรุ่นเกียร์ออโต้เป็นตัวแคปตัวเตี้ยนะครับ สามารถเข้ามาทดลองขับกันก่อนได้นะครับแต่แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับว่า สองจุดสอง เกียร์ออโต้เนี่ยออกตัวดีขึ้นกว่า หนึ่งจุดเก้า เยอะมากครับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ isuzu นะครับ สองจุดสอง Max Force นะครับ ยังไงเข้ามารับชมตัวจริงกันได้ครับติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ไลน์ Facebook หรือว่าเป็น TikTok นะครับมีอัปเดตให้ทุกวันทุกช่องทางเลยนะครับจะมีอัปเดตกันทุกวันนะครับ ยังไงคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับลูกค้าท่านใดสนใจออกรถกับผมก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ อีซูซุบางบอนเซลแมนครับผม สวัสดีครับ